อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราเชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล เพื่อนำรายได้เข้ากองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิต และสาธารณประโยชน์อำเภอราชสารในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในงานมีกิจกรรมดังนี้ วิ่งมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร วิ่งเพื่อสุขภาพ ห้า กิโลเมตร เดินเพื่อสุขภาพ สามจุดห้า กิโลเมตร ณ ที่ว่าการอำเภอราชสาร ค่าสมัคร สี่ร้อย บาท วี ไอ พี หนึ่งพัน บาท รับเสื้อและเหรียญรางวัลเมื่อเข้าเส้นชัย มีอาหารและเครื่องดื่มบริการ สามารถสมัครออนไลน์ได้ที่แฟนเพจ เดินวิ่งการกุศลอำเภอราชสาร หรือสมัครได้ที่ที่ว่าการอำเภอราชสาร โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ สอง แปด สาม และพบกันในงานนะคะ